พระวิญญาณตรัสอย่างนี้ว่าต่อไปภายหน้าจะมีบางคนที่ละทิ้งความเชื่อโดยหันไปเชื่อฟังวิญญาณทั้งหลายที่ล่อลวงและคำสอนของพวกผีซึ่งมาจากความน่าซื่อใจคดของพวกที่ชอบโกหกคือคนทั้งหลายที่มีมโนธรรมตายด้าน ระวัง ถ้าเราฟังคำโกหกของคนที่มักจะโกหกบ่อยๆเพราะคนโกหกเขาไม่มีมโนธรรมไม่มีจิตวิญญาณดีอยู่แล้วอะเขามาล่อลวงมาโกหกเราเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆวันหนึ่งเราก็จะละทิ้งความเชื่อแล้ววันหนึ่งเราอาจจะไม่มาโบสถ์นะ ถ้าเราเป็นคนที่แบบเชื่อคนง่ายๆโอ๊ยสอบอไม่ดีอย่ามาโบสถ์นี้เลยการทรงสถิตไม่มีเราก็เลยไปเดินเล่นข้างนอก ไม่มาละมาโบสถ์นี้ สอบอไม่ดีเอาไปว่าสอบอดีไม่ดีเป็นเรื่องของพระเจ้าหน้าที่เราคือต้องมาโบสถ์อย่าไปฟังผีเพราะผีมันทำให้เราไม่ มาโบสถ์ไม่ให้เราได้รับพระพรไม่ให้เราได้รับการทรงสถิตของพระเจ้า มันทำให้เราไม่จงรักภักดีต่อพระเยซูใส่ความคิดอย่างนั้นอย่างนี้มาเพราะฉะนั้นให้ระวังความคิดว่าระวังที่มารซาตานผีร้ายวิญญาณชั่วใส่ความหลอกลวงเข้าไป